We gonna set fire to the nights and bad vibes out of sight, take our lives back into the groove. We gonna set fire to the nights and bad vibes out of sight, take our lives back into the groove. We set
กลับพบกับผมนะครับกมลจาก 425 Audio นะครับและก่อนเราจะไปรีวิวหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดแห่งปี 2020 ปีนี้นะครับขอให้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเคาะกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆจากทาง 425 ครับผมหลายคนคงมีคำถามว่าเฮ้ยหน้าตาหูฟังรุ่นใหม่เนี่ยก็เหมือนรุ่นเก่านี่นะไม่เห็นแตกต่างกันเลยนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผมคือทาง Sony เนี่ยได้ดีไซน์หูฟังตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับและเขาก็ค่อยๆเพิ่ม detail เข้าไปในแต่ละ generation นะครับจนมาถึงรุ่นนี้ครับผมนั่นก็คือ WH-1000X Mark IV ตัวนี้นะครับซึ่งความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือการสวมใส่นะครับเมื่อผมเทียบกับตัวเก่าอย่าง Mark III เนี่ยนะครับคือเวลาสวมใส่เนี่ยมันจะไม่มีอาการกดหูแล้วก็ร้อนหูจนเหงื่อออกเลยครับ สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าหูฟังซีรีส์นี้นะครับของทาง Sony เนี่ยคือมันเก่งในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับจนไม่มีหูฟังเจ้าไหนนะครับมาสู้กับมันได้เลยนะครับและอย่างในตัวเจ้าตัว Mark IV ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถทำเสียง Active Cancelling นะครับได้ดีกว่าตัว Mark III ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมและนอกจากในเรื่องของระบบ Active Noise Cancelling ของเจ้าตัว Mark IV ตัวนี้นะครับมันยังมีในเรื่องของตัว Ambient Sound นะครับที่สามารถดูดเสียงรอบข้างเข้ามานะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดอย่างตัว Mark III อย่างเงี้ยเวลาเราจะใช้ระบบนี้นะครับเราก็ต้องแตะที่ตัวหูฟังก่อนนะครับเพื่อให้เสียงเพลงเบาลง แล้วก็ไมค์เริ่มทำงานนะครับดูดเสียงรอบข้างเข้ามาหาเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเสียงอะไรก็ตามเข้ามานะครับแต่อย่างตัว Mark IV เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Speak to Chat นะครับคือเราสามารถพูดได้เลยครับผมแล้วตัวหูฟังจะ detect เองนะครับว่าเรากำลังพูดอยู่ และตัวเพลงเนี่ยก็จะหยุดลงนะครับแล้วก็จะกลายเป็นเปิดไมค์ให้เสียงรอบข้างเข้ามานะครับโดยที่ไมค์ที่มันเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะคัดกรองเฉพาะเสียงคนเข้ามานะครับโดยที่แบบไม่มีเสียงรบกวนนะครับรอบข้างเข้ามากวนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นแบบผมอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมต้องการจะคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีเสียงแอร์มีเสียงอะไรพอผม Speak to Chat ปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเสียงแอร์ไม่มีเข้ามาเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเจ้าตัว Mark III เนี่ยนะครับก็คือเวลาเราเปิดตัวระบบตัวนี้ปุ๊บนะครับเสียงรอบข้างเนี่ยจะเข้าหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์เสียงคนนะครับผม
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบโหมดทั้ง 3 โหมดของหูฟังตัวนี้กันนะครับ
Noise cancelling. Ambient sound.
และนี่คือเสียงคนพูดที่เราจะได้ยินจากโหมด Ambient Sound On โดยไมค์ของหูฟังจะจับเสียงคนพูดโดยเฉพาะครับ
Ambient sound control off.
และนี่คือเสียงคนพูดที่เราจะได้ยินจากโหมด Ambient Sound Off โดยเสียงจะไม่ชัดเท่าโหมด Ambient Sound On ครับ
Fire, man, I'm too hot.
หิวยังครับ
กินอะไรดีอ่ะ
อยากกินอะไรเด็ดๆครับ
กินข้าวตามสั่งไหม
ตามสั่งที่ไหนครับ
แถวแถวโพไซดอนอ่ะไปปะ
อันนั้นน่าจะไม่ใช่อาหารเด็ดแล้วฮะ
เฮ้ยแต่ร้านนี้เด็ดนะเว้ย
อืม
ไปปะ
นอกจาก 2 ฟีเจอร์หลักๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม มันยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว Adaptive Sound Control นะครับ นั่นก็คือการ detect การเคลื่อนไหวของเรานะครับ เพื่อจะสลับเปลี่ยนโหมดของตัวหูฟังเนี่ยให้เหมาะกับกิจกรรมนั้นๆนะครับ อย่างตัว Mark III เนี่ยก็มีระบบนี้เหมือนกันครับผม แต่ยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าตัว Mark IV นะครับ เพราะอย่างตัว Mark IV เนี่ยเวลาผมนั่งเนี่ยมันก็ขึ้นเลยว่าผมกำลังแบบ staying แล้ว เวลาผมเดินปุ๊บก็ขึ้น walking เลย เวลาผมวิ่งก็ running เลย เวลาผมนั่งอยู่บนรถ เวลาแบบเดินทางครับผมก็จะขึ้น traveling ได้อย่างแม่นยำเลยครับ แล้วก็หูฟังไร้สายสมัยนี้นะครับถ้าจะไม่ให้พูดถึงเรื่องไมค์เลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกคนก็เริ่มใช้ไมค์กับฟังไร้สายตัวนี้กันส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าเจ้าตัว Mark IV เนี่ยนะครับให้เสียงไมค์ที่ดีกว่าเจ้าตัว Mark III อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของคนนะครับที่แบบเป็นธรรมชาติมากกว่าเจ้าตัว Mark III นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยมีความชัดมากขึ้นนะครับไปลอง test กันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงคุยโทรศัพท์ผ่านหูฟัง Sony WH-1000XM4 ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงไมค์ของตัว Mark IV นะครับเสียงดีขึ้นกว่าตัว Mark III ยังเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมล่ะครับมันยังมีอีกเรื่องนึงที่เราต้องทดสอบกันต่อครับนั่นก็คือเรื่องของการ delay นะครับไม่ว่าจะเป็นเลยของแอป YouTube Netflix นะครับแล้วก็ในการเล่นเกมนะครับไปทดสอบกันเลยครับ
สำหรับฟีเจอร์ที่ถือว่าเป็นจุดขายเป็นไฮไลท์แล้วก็สร้างชื่อเสียงมาให้กับแบรนด์ซูกูนะครับก็คือ ฟีเจอร์การพับตั้งได้ 8 ระดับนั่นเองครับผมสบายไม่ต้องเกร็งคอไม่ต้องปวดคอแบบนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆครับผมนะฮะหรือบางทีเนี่ยเราจะเปลี่ยนในส่วนของท่านั่งคือเราอยากจะเอนตัวมากขึ้นนะครับเราก็สามารถขยับตัว iPad เนี่ยให้ได้มุมที่มันเข้ากับการนั่งได้หาท่าที่สบายที่สุดได้เลยครับ
You're above all that. What? Oh, sorry. What were you saying? I'm trying to hire you for the Met Ball. Great, thank you. My honor.
ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวแอป YouTube แล้วก็ Netflix นะครับผมแต่สำหรับเรื่องการเล่นเกมเนี่ยก็ยังมี delay อยู่เล็กน้อยนะครับและสำหรับเรื่องที่เราต้องพูดกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงของตัว Mark IV ตัวนี้นะครับเมื่อเทียบกับ Mark III เนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่า Mark IV เนี่ยจะให้เสียงที่โปร่งกว่านะครับแล้วก็ชิ้นดนตรีเนี่ยมีความเป็นตัวเป็นตนมากกว่านะครับโดยขณะที่เสียงเบสเนี่ยสามารถลอกเลียนมาจากเจ้าตัว Mark III ได้อย่างแบบเหมือนเป๊ะเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเสียงนักร้องเนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่าเจ้าตัว Mark IV เนี่ยยังมีความชัดเจนมากกว่านะครับแล้วก็ในย่านของเสียงแหลมเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดที่ดีกว่าอยู่ครับผมยิ่งถ้าได้ฟังกับเจ้าตัวเพลงที่เป็นซ 360 Reality ของทาง Tidal แล้วนะครับผมต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้สามารถทำได้ดีเลยครับคือแบบปกติแล้วเราฟังเพลงเนี่ยก็รู้จักซ้ายขวาหน้าหลังใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดฟังกับ360 Reality เนี่ยเราจะเจอแบบซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างเอียงซ้ายเอียงขวาหลังซ้ายหลังขวามาแบบถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็คงแบบ ผมขอเทียบกับเพลง Take Flight แล้วกันนะครับที่ผมฟังเป็นประจำก็คือแบบ Take Flight เวลาฟังก็แบบมีดนตรีซ้ายขวาหน้าชัดตื้นชัดลึกแต่ถ้าเกิดพอฟังกับ360 Reality ปุ๊บเนี่ยผมจะเห็นเครื่องดนตรีเนี่ยเหมือนลอยอยู่กลางอากาศแล้วแบบตัวผมอยู่ตรงกลางเนี่ยแบบกำลังรับฟังเครื่องดนตรีที่แบบหูแบบแยกชิ้นเป็นตัวตัวตัวแบบอยู่กลางอากาศเลยครับและสำหรับฟีเจอร์การฟังเพลงที่หลายคนเรียกร้องมาแล้วตัว Mark III นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Approximate Sensor นะครับซึ่งใน Mark IV เนี่ยเขาก็มีมาให้แล้วละครับหรือก็คือเวลาเราใส่หูฟังอยู่เนี่ยเราต้องการจะหยุดเพลงเนี่ยสามารถถอดหูฟังออกมานะครับเพลงก็จะหยุดนะครับแล้วเราใส่หูฟังเข้าไปใหม่เนี่ยเพลงก็จะเล่นต่อนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวหูฟัง Sony WH-1000X Mark IV ตัวนี้ครับถือได้ว่าเป็นหูฟังไร้สายที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับเหมาะสำหรับคนที่นะครับต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับในการเดินทางว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าคนที่ต้องการสมาธิในการทำงานโดยที่ไม่ต้องการให้เสียงรอบข้างเนี่ยเข้ามารบกวนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นร่างสมบูรณ์ที่แบบดีที่สุดของเจ้าตัวหูฟังซีรีส์นี้แล้วล่ะครับและสำหรับใครที่กำลังถือเจ้าตัว Mark III อยู่ครับคงมีคำถามว่าเฮ้ยฉันควรเปลี่ยนเป็น Mark IV ดีหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกงี้ครับผมถ้าเกิด Mark III ของคุณเนี่ยใช้มานานแล้วนะครับแบตเริ่มเสื่อมเนี่ยก็ควรต้องเปลี่ยนเป็น Mark IV ตัวนี้แหละครับหรือถ้าเกิดใครที่ต้องการฟีเจอร์ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับการสวมใส่ที่สบายหูมากขึ้นนะครับเชื่อมต่อมือถือได้พร้อมกันถึง2เครื่องนะครับมี approximate sensor นะครับผมก็คือเวลาเราถอดหูฟังเนี่ยเพลงก็จะหยุดใส่หูฟังปุ๊บเพลงก็จะเล่นต่อนะครับผมหรือว่าต้องการการตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่ดีขึ้นนะครับดูดเสียงรอบข้างที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของเสียงไมค์นะครับสามารถให้เสียงไมค์ที่แบบเป็นธรรมชาติได้อย่างแบบมากขึ้นกว่าตัว Mark III นะครับก็ต้องจัดเจ้าตัว Mark IV ตัวนี้แหละครับผม และสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่ www.425degree.com ครับรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ